สวัสดีค่ะ พบกับอุอ้วนชวนเที่ยวนะคะ ในทริปเที่ยวน่าน สี่วัน สามคืน เป็นการเดินทางโดยรถยนต์ วันนี้เป็นวันที่สามในการท่องเที่ยวแล้วนะคะ ขอกล่าวย้อนหลังไปนิดนึงนะคะ ว่าวันที่หนึ่งเราเดินทางจากบางใหญ่ตั้งแต่หกโมงเช้า เอ่อ ขึ้นอุทยานแห่งชาติศรีน่าน แล้วก็กางเต็นท์นอนที่ผาชู เพื่อนๆดูคลิปใน อี พี เก้า ด้วยได้เลยนะคะ ในเรื่องของการเที่ยวผาชู วันที่สองเราเดินทางเที่ยวดอยเสมอดาว อุทยานแห่งชาติดอยภูคา แล้วก็จุดชมวิว หนึ่งเจ็ดหนึ่งห้า พักที่สปันนะคะ ดูคลิปเที่ยวดอยเสมอดาวได้เลยนะคะ ส่วนในคลิปต่อไปก็คือ อี พี สิบเอ็ด นะคะ เป็นการท่องเที่ยวสปันทั้งทั้งคลิปเลยนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้เป็นวันที่สามเราก็เดินทางออกจากสปันเพื่อมุ่งสู่บ่อเกลือภูเขาจังหวัดน่านนะคะ ระยะทางใกล้ๆนะคะ ระยะทาง แปด กิโลเมตร ใช้เวลาเดินทางประมาณ สิบห้า นาที ซึ่งเส้นทางการท่องเที่ยวใน อี พี นี้นะคะ จะนำเพื่อนๆไปเที่ยวบ่อเกลือภูเขา
ลองดู ได้ไม่เป็นไร
นะคะ แล้วก็เข้าไปในเมืองน่านไปแวะชิมขนมหวานร้านป้านิ่มนะคะ
เค็ม
แล้วก็เดินทางสู่จังหวัดแพร่ไปไหว้พระที่วัดพระธาตุช่อแฮค่ะ
อืม
ลำน้ำที่ไหลผ่านบ่อเกลือสินเธาว์หมู่บ้านบ่อหลวงนะคะ มีชื่อว่าลำน้ำมาง ซึ่งเป็นต้นกำเนิดของแม่น้ำน่าน บ่อเกลือเดิมนั้นมีชื่อว่าเมืองบ่อ หมายถึงบ่อเกลือสินเธาว์นะคะ ที่มีหลักฐานทางประวัติศาสตร์ ว่าในสมัยคศหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสาม เจ้าเมืองเชียงใหม่ได้ยกทัพมาตีเมืองน่าน
อ่าลองลองดูลองดู
สาเหตุเพราะต้องการที่จะครอบครองบ่อเกลือ
แล้วบอกความรู้สึกด้วย
เพราะในยุคสงคราม เกลือเป็นยุทธปัจจัยสำคัญที่ใช้ในการปรุงอาหาร
เค็ม ก็มันเป็นเกลือค่ะ
ถนอมอาหาร รวมถึงผสมยารักษาโรค และในยุคโบราณนะคะ ถือว่าใครได้ครอบครองแผ่นดินที่มีเกลือ นั่นหมายถึงอำนาจที่สามารถชนะข้าศึกและครอบครองอาณาจักรได้
จ๋าย ตักใส่สักลา เอ่อ ป้าถามนิดนึง เข้าพรรษานี้เขาไม่ต้มเกลือเพราะอะไร
ตามประเพณีของ
ตามประเพณีใช่ไหม
ถ่ายถ่ายไปใกล้ป้าเลย
ตั้งแต่ปู่ย่าตาทวดมาแล้วค่ะ
อืม ครับ เอ่อ ตั้งแต่ โบราณมาก็ว่าแบบนี้เลย
ใช่ ใช่
ก็ให้เหตุผลว่าอะไร เพราะ
มันก็หน้าฝนฟืนมันก็เปียก
อ่า
ใช่ค่ะ
อ๋อครับครับ
อ๋อก็เลยก็เลยช่วงนั้นก็เลยไม่ต้มเกลือใช่ไหมคะ
ใช่
อืม
ตรงนี้มีบ่อไหม
อันนี้เป็นบ่อต้มแต่ยังไม่ได้ต้ม
เป็น อ๋อยังไม่ได้ต้ม
อ๋อตรงนี้เป็นบ่อต้มเกลือใช่ไหม
เอากระทะไปวางเตานู้น
อ๋อ ครับ
แล้วก็ต้ม
ครับต้มใช้เวลานานไหม
ต้ม หกชั่วโมงเป็นเกลือป่นแบบนี้หกชั่วโมงถ้าเป็นดอกเกลือก็
หกชั่วโมง ครับ
ต้ม ประมาณสามวันได้แค่สองโล อันนี้ได้สิบห้ากิโล
สาม ครับ
ตักจากจากบ่อนั้นเลยใช่ไหมคะบ่อตรงนั้น
ใช่ค่ะใช่
อืมมันมีมานานแล้วใช่ไหม
มีตั้งแต่เรายังไม่เกิดแล้วพันกว่าปีแล้วค่ะ
อืม ตักเท่าไหร่ก็ไม่หมด
ใช่ค่ะ
หมายความว่าดอกเกลือนี้ต้มนานเท่าไหร่นะคะดอกเกลือ
สามวัน
สามวันแต่ถ้าเกลือปกตินี้
ค่ะได้แค่โลสองโล ก็ได้หกชั่วโมงได้เป็นเกลือสิบห้ากิโล
อ๋อนี่ใช่ไหมคือน้ำที่เขาตัก
หกชั่วโมงได้สิบห้ากิโล
ใช่ค่ะ
นี่คือน้ำที่ตักจากบ่อเหรอ
สามวันได้ดอกในขอ
เกลือ ต้มกว่าจะได้ สามวันได้แค่โลสองโลได้ไม่เยอะค่ะมันทำยากทำจับผิดจับถูกบางทีก็ไม่ได้ดอกบางทีก็ได้ดอก
อืมค่ะ อ๋อกว่าจะได้ดอกนี้ยากนะคะ
ใช่ ตัก ครบสามวันนะก็ตักขึ้นมาเอาไปตากแดดให้มันแห้ง ดอกเกลือให้ตากแดด
อ๋อ ตากแดด
แต่เกลือป่นไม่ตาก
อ๋อเกลือป่นไม่ต้องตากแต่ดอกเกลือต้องต้องตาก
อ่ะ เอาไปเทไว้อย่างนั้นมันก็แห้งของมันเอง
แล้วอะไรมีประโยชน์มากกว่าล่ะคะ
อย่างนี้จะมีประโยชน์มากกว่ามันจะเป็นหัวเชื้อ
ดอก อ๋อเป็นหัวเชื้อเลยนะคะ
ใช่ค่ะ อ่า
อ๋อหมายความว่าเป็นเกลือชุดแรกที่ลอยตัวขึ้นมาเกาะเป็นแพบนผิวน้ำใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ใช่ มันจะขึ้นมาทีละดอกสองดอกเลย
แล้วเราก็ตักมันมาแล้วเอาไปตากแดด
ใช่ค่ะ ใช่
สามวันจึงลอยเหรอคะหรือว่ายังไง
เออตั้งแต่วันแรกนะจะขึ้นมาไม่เยอะมันจะขึ้นมาทีละดอกสองดอกใช่ค่ะ
เราก็ทยอยทยอยตักเรื่อยๆ
ใช้ไฟอ่อนๆค่ะ ถ้าใช้ไฟแรงก็เป็นเกลือป่นแบบนั้นแหละค่ะ
อ๋อ
อย่างนั้นจะเป็นใช้ไฟแรง
อ๋อ
ค่ะ
อ๋อ
แล้วแล้วตอนนี้เชื้อเพลิงใช้ไม้ไม้ฟืนเหรอครับ
ใช่ค่ะ
ใช้ไม้อะไรเหรอที่เอามา
ไม่ทั่วไปแล้วค่ะ
ไม้ทั่วไปเนี่ยนะ
ใช่ค่ะ
อ๋อ
อันนี้พี่พี่ว่านถ่ายชัดๆที่ถ่ายข้างหน้าเขาอะ เป็นดอกจริงๆเลยอันนี้ถูก
ค่ะ ประมาณสองสามดอกบีบน้ำมะนาวใส่สองหยด
อ๋อ
หวัดกับไอก็จะหาย
เหรอคะ
เจ็บคอเจ็บอะไรเงี้ย
มาดูชมพู่บนเลย
หมายความว่าบีบมะนาวใส่นะใช้สองสามดอกเอาน้ำสักแก้วหนึ่งเนาะ
ค่ะบีบน้ำมา น้ำหนึ่งแก้วค่ะประมาณสามนิ้วค่ะ
สามนิ้วนะคะแล้วก็บีบมะนาวใส่สักลูกหนึ่งเนาะ
ค่ะ ค่ะไม่ไม่ถึงลูกประมาณสามหยด
อ๋อ อ๋อมะนาวสาม
ให้มันปลาเล่มปลาเล่มไงโอ้อันนี้เพราะว่าแก้รักษาโรค
อ๋อโอเค เดี๋ยวซื้อถุงนี้ละค่ะ
จ้า
มีมาดเขาหน่อยบนพวก อันนี้กระปุกเท่าไหร่คะแบบนี้
อันนั้นเป็นดอกเกลือยี่สิบห้าบาทค่ะ
ทาล้างด้วยเกลือใช้หนึ่งช้อนโต๊ะ
ใช่ค่ะ ใช้หนึ่งช้อนโต๊ะ
ผสมน้ำเท่าไหร่คะ
ส่วนน้ำเอาจนท่วมท่วมผักเลยค่ะ
เขาเขาเปิดบ่อไหมพี่
ค่ะ แล้วก็แช่นานเท่าไหร่
เดี๋ยวไปหาที่ไหนเปิดบ่อ
ประมาณ สองสามนาที
สองสามนาทีก็ได้แล้วโอเคค่ะค่ะ
ห้านาทีก็ได้ก็แล้วแต่เราอ่า ผักที่ซื้อจากตลาดมาเป็นพิษค่ะ
อ๋ออันนี้อันนี้แถมนะคะ
ค่ะแถมค่ะ
แล้วถ้าขายถุงละเท่าไหร่เนี่ยคะ
ห้าบาทค่ะ
ห้าบาท
จ้า
อืม
มีสิบสองห่อห้าสิบ
อืมเอาไปแช่ผักก็ได้สิบสองห่อห้าสิบ
จ้ะนี่จะมีสองบ่อค่ะ อันนี้บ่อบ่อที่หนึ่งเป็นบ่อใหญ่
สองบ่อ ก็ก็หมายความว่าใครใครจะไปไปตักมาก็ได้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ คนในบ้านใครจะตักก็ได้ ใครจะต้มก็ได้
อ่า แล้วบ่อบ่อนั้นไม่เคยแห้งเลย
ไม่เคยแห้ง ถ้าคนไหนไม่มีที่ต้มนี้ก็ตักไปต้มที่บ้าน
ตักไปต้มที่บ้านได้
ใช่ ใช่ค่ะ
ตักปริมาณเท่าไหร่ก็ได้
ได้ค่ะ
ครับ
คุณคุณป้า
จ้า
ไอ้ดอกเกลือที่เป็นแบบนี้เท่าไหร่อะคะ
อันนี้
ไม่ไม่ไม่ที่อยู่ในนี่
นี่ นี่
นี่นี่นี่
นี่ อันนี้ร้อยหนึ่ง หนึ่งร้อยบาท
ความจริงถ้าได้แบบนั้นก็ดีเนาะ
อันนี้ก็ร้อยบาทอันนี้ร้อยยี่สิบ อันนั้นน่ะได้เยอะ
แบบนี้ได้เยอะกว่าใช่ไหม
จ้าได้เยอะกว่า
อืมตรงนี้กระปุก
ป้าสีคำค่ะ
ป้าอะไรนะ
ป้าสีคำ
ป้าสีคำอ่า
อ่ะ
ร้านป้าสีคำ
ป้าสีคำนะครับ
ใช่ค่ะ
ไปค่ะ
ดอกเกลือค่ะ
โอเคครับ
ใช่ไหมคะ
จ้ะ อ๋อแบบข้นไม่ข้นมันแตกต่างมันปรุงอาหารเหรอคะ
คือคล้ายๆกันเนาะคล้ายๆกัน
เป็นของเสริม
ที่ที่ในมืออะไรในมืออะไร
อันนี้เหมือนเราหุงข้าวในหม้อข้าวหรือว่าเอาตอนมันสุกแล้ว
นี่แหละคือมะแขว่นที่มันแห้งแล้ว
อ๋อที่มันแห้งแล้ว
อันนี้มันยังสดอยู่
ข้าวสุกเวลาเราตัก
แล้วเวลากินกินแห้งหรือกินสดล่ะ
ขึ้นมาก็เอาโรยได้
กินแห้ง
กาแฟก็โรยได้
เอาไปผสมคลุกคลุกไก่แล้วก็ทอด
มันมันบำรุงอะไรนะคะ บำรุงสมอง บำรุงสายตา
ไอ้นั่นคืออะไรนะครับในถุงอะ
งาม่อนค่ะ งาม่อนงาขี้ม่อนนั้น
อามงาม่อน ครับ
แล้วอันนี้ข้าวอะไรอะคะ
ข้าวเหนียวดำเหมือนข้าวเหนียวข้าวเหนียวมันขึ้นมา
เจ้าโอ้โหพี่อ้วนดูข้าวเหนียวดำเขาเรียก
งา
อ๋องา
งาขี้ม่อนงาม่อน
งาขี้ม่อนอ๋องาขี้ม่อน
รสชาติยังไงเอียด
จืดจืด
ฮะ
เนี่ยพี่อ้วน
จืดจืดค่ะ
งาขี้ม่อนถุงละหนึ่งร้อยนะคะ ถุงละหนึ่งร้อย เป็นร้อยกว่า
มีมีแบงค์มีแบงค์ห้าร้อยมีทอนไหมคะ ตัวอะไรเนี่ย ในถุงในสดสดสดเหมือนกันหมด มาแล้วต้องใช้จ่ายด้วยอุดหนุนคนในท้องถิ่น
ใช่แล้วครับ
ทำได้ไหม ก็เลยนะ
อะไรไหมอะไร
ทำไมลูกพี่ ไม่อ้วนแต่อ้วนไหนเราเหรอ ถอยถอยหลังอีกไหมคะพี่อ้วน
ถอยก้าวนึงถอยอีกนิดถอยอีกนิด
อีกนิดนึงนะ
ก้อนอย่าป้ามันอย่าบายโย เพื่อนเป็นอีกคู่เดินทางเดี๋ยว
โอ้โหนี่สวยมากเลย
เราทำท่านั่งบอกเขียว อ้วนอ้วนเราไปเอาตรงนู้นบ้างแต่
ไป
คนมานี่งานที่ม่อนเพื่อน
มีหัวแล้ว
หางหางหางกระดิกหน่อยหางกระดิกหน่อย
อุอ้วนชวนเที่ยวจะนำเพื่อนๆไปชมความสวยงามของถนนลอยฟ้าจังหวัดน่านนะคะ ถนนลอยฟ้าคือถนนหลวงหมายเลข หนึ่งศูนย์แปดหนึ่ง น่านสันติสุขบ่อเกลือ
เดี๋ยวเดี๋ยว
โดยอุอ้วนชวนเที่ยวเดินทางจากบ่อเกลือ ผ่านอำเภอสันติสุขและก็เข้าสู่ตัวเมืองน่านค่ะ บนถนนสายนี้
เดินไปเรื่อยๆ
มีเส้นทางที่คดเคี้ยวแต่ว่าสวยงามมากนะคะ
ได้พอ
สองข้างทางจะผ่านภูเขาต้นไม้วิวสวยงามจริง ๆค่ะ
พอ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 อย่ามา
บนถนนสายนี้มีจุดแวะพักรถถ่ายรูปสองจุดนะคะ คือโค้งพับผ้าและโค้งเลขสามค่ะ
ได้ไหม ตดได้ไหมตดอย่าตดพอดีเลยมันข้ามเสียงมันเข้าไปตด
เอาทำไป ทำไปเออทำไปทำไป ทำไปทำไป อยากทำอะไรทำไป
ทำอะไรก็ทำไป
เออ ตรงนี้ก็ไฮไลท์นะตรงนี้ดูดูดูแล้ว
เราผ่านโค้งพับผ้ามาแป๊บหนึ่งนะคะ ก็ถึงโค้งเลขสามแล้วค่ะ ตรงช่วงกิโลเมตรที่ สามสิบแปดถึงสามสิบเก้า จะมองเห็นเส้นถนนที่โค้งดูคล้ายเลขสามโดดเด่นสวยงามมากค่ะ จุดนี้จะมีนักท่องเที่ยวมาถ่ายรูปกันเยอะนะคะ แล้วก็ ลงไปถ่ายรูปกันบนถนนด้วย เพราะฉะนั้นจะต้องระมัดระวังรถกันด้วยนะ เพราะรถที่ขึ้นเขามาก็ขับมาด้วยความเร็วสูงค่ะ
กลางถนนเลย ทอนทอนทอนยืนดูรถก่อน อ่า ไม่ใช่ไม่ใช่ทอนดูไว้ ไอ้สองคนนั้นเขาอยู่ นี่ถ่ายอยู่นี่
ได้ยัง
ถอยทอนถอยทอนมาอีกมันบังจอทอน นั่นแหละนั่นแหละอ่า ถอนเข้าไปเลย
เดินไปหาพี่อ้วน
อ่า
เดี๋ยวเราไปอีกทีหนึ่ง
อันนี้นาปอกช่วยเราแต่แบบนี้ดูเลยนะ
ไหนดูสิ พี่อ้วนต้องไปยืนมุมนู้นจะเห็นสาม
เออไม่เห็นเลขสามเท่าไหร่พี่อ้วนไม่เป็นเลขสาม
เออ ที่ไอ้น้องนั้นทำเมื่อกี้พี่อ้วนต้องพี่อ้วนต้องไปทางนู้นเลย
เออไม่
ไป
เลือกคนไปตั้งเยอะ
มาเร็วมาเร็วเร็ว
เราไปก่อน
เดินไปเดินไปเดินไป
เดินไปก่อนแล้วก็เดินกลับมาไหมคะพี่อ้วน
ใช่ใช่เดินไปสุดนั่นแหละ
เอาเดินไปก่อน
ไปอีกไปอีกไปอีก อีกนิดนึงอีกนิดนึง ช้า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 
โดดเลยนะ หนึ่งโดดพร้อมกันไหมอ่ะ
ไม่เดี๋ยวไม่มันไม่เห็นอู่อะไรมันบังอู่หมด
ลงโดด ได้
อ๋อ
ลงไปทีละคน
นี่นี่นี่
ฝั่งนี้ฝั่งนี้เออไป โดด
ลงทางนะ
ไปเดินมานิดนึงแล้วโดดลง
แล้วก็พอบอกว่าโดดโดดนะ
โดด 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 แล้วโดดลงมาข้างล่างเลยข้างล่างนู้น
มามายืนถ่ายตรงนี้มันสวยเห็นคนอื่นถ่าย
อืม
ถนนน่ะสวย
นี่เราก็ทำท่าเหมือนรถแบบนี้
คนคนคนขับบอกว่าไม่หยุดแก่ทั้งปี
ถ้าบอกว่าดีต้องตัดถลกขามาอ่อนมาด้วย
ไหนดูสิคะพี่อ้วนที่ถ่าย
ต้องถลกขาอ่อนด้วยถ้าบอกว่าเดียน
เห็น
ติดอยู่
ยายเห็นชัดใช่ไหม
ไหนดูรีวิวที่ถ่ายเมื่อกี้เออ
เออในพนันแหละ
เออ
ต้องแบบนี้
นั่นแหละของชิง
ไม่เดี๋ยวมันจะแคบเกินไป
อ๋อโอเคได้ได้
สบายสบาย
หลีกทางหน่อยเพื่อนอย่าบังเพื่อน เดินพ้นไปเลย
ไหนดูเมื่อกี้ดิพี่อ้วน
มันสมัครก็ทอดแม่ทอดแม่โอ้โหหน้ามันยัดเลย ทอดแม่ ไปถอดโทษตัวที่นะ
เอียดรถมาเอียดค่อยถ่ายก็ได้
ไอ้ยะไอ้ยะ
เฮ้ยสวยอะพี่ว่าแต่เสียดายมีรถ เอียดเอียดไปเดินใหม่รถมันมา
อ๋อ
ไปเอาใหม่ไป
ไม่เป็นไรเรามันได้บรรยากาศ
ไม่ใช่หรอก
ถนนมันก็ต้องมีรถอยู่แล้ว
เอ๊ะ
เดี๋ยวอูเดินบ้าง
เฮ
เออแค่หัวแค่หัวระวังแน่ใจถ้าล้มแล้วหนูหัวฟาดมาด้านนี้นะอย่าฟาดไปด้านโน้น
้
แค่หัวก็ไม่ยิ้มนะนางแบบต้องทำหน้าบึ้งบึ้ง
ห้าเหลืองปล้ำอยู่ในปลัดวัน
ถ้าผลัดไอ้หัวฝาดไปทางนี้จำมาเลยอย่าฝาดไปทางโน้น อันนี้มันหนิง ใช่ใช่ ไหนทำหยุดเป็นจังหวะเหมือนนางบกทับรถแรงเหมือนกินข้าวเอวันเออ แล้วก็เดินต่อ ดูดินางแบบ อู้อย่าผลัดทางโน้นรถมาไปหยุดก่อนเดี๋ยวมันผลัดเสียง ผลัดไปทางนั้นแหละมันอันตราย
เป็นยังไงบ้างพี่อ้วน
ไม่ว่าไม่ไม่ทัน
ได้ตอนนะ
ไอ้สอนทำต้องไปแล้วจีอ่ะ โอ้ยพี่อ่ะ เอาตัวได้เราคนเดียวค่ะที่ไหนกด มันก็ทุกคนแหละข้าวหอม
ข้าวหอมเยอะข้าวหอมกินหวานเนี่ย
มันมาถ่ายที่
ก่อนเข้าไปเร็ว
ถ่ายเสร็จก่อนไหมไม่ต้องไปถ่ายเดี๋ยว
เลขสามนะจ๊ะ เลขสามนะจ๊ะเลขสาม เอาทางนี้บ้าง
มันต้องหันหน้ามาเห็น
สามสามสาม
มีคนรอคิวมีคนรอคิว แต่ยิ้มมาก นี่น้องรอคิว
ทำไมอ่ะ อ๋อ ขอบคุณครับ ป้าเอียดเป็นไงรสชาติเป็นไงครับป้าเอียด
ก็คือของหวานค่ะ
ครับ
หวานมัน
มัน อ่อน
บัวลอยเม็ดเล็กดี
เม็ดเล็กดี
หลายคน
ตอนเต็มปากพูดไม่ออก
พูดไม่ออกค่ะ หวานมันเหนียวนุ่มค่ะอร่อยมาก
หวานมันเหนียวนุ่มเหมือน เอาป้าอูป้าอูว่าไง
อร่อยค่ะ อร่อย
อธิบายเลยถึงว่าอ้วนว่าอยากเอาอย่างเดียว
ชอบบัวลอย
เออ
บัวลอยที่ที่มันเหนียวนุ่มบวกกับข้าวเหนียว
คือต้องบอกว่าอร่อยยังไง
ไม่ใช่บวกกับไอติม
เย็นเย็น
เอาเรื่อง
ความเย็นของไอติม
อ๋อป้านี่ชักอัลไซเมอร์แล้วนี่ป้าเนี่ย
หมายถึงว่าโทษจากเม็ดเอาของหวานกับไอติมเนี่ยมาเที่ยว
ไปแล้วไปแล้ว
เออ
ด้วยกันได้
เออ
เออโดยที่เรานึกว่า
แต่แต่เรารอคิวนานหน่อยนะคะ
ว่าไอติมไม่น่าจะกินกับบัวลอยได้อย่างเงี้ยก็มากินเงี้ยมันก็เม็ดกันดี
อืม
แต่อร่อยจริงๆค่ะ
ทำหน้าป้าอูทำหน้าทำหน้าอร่อยหน่อย
อร่อยมากเลย อยากจะกินอีก
ไม่คือ
เอาเถอะ
คืออยากทอดมันอยากมีข้อมีตัวงานมันอยากนิดนิดแต่ว่ามันกินไม่หมด
อ๋อ
ไปได้ละไปพอพอพอ
เดี๋ยวเราไม่ทันกัน
เออไปไม่กินอย่างใช่
นี่พี่อ้วนตรงตรงนี้ตรงนี้นะคะ
เราเราได้ลิ้นมด
พี่อ้วนขาหลังนะคะ
อืม
หยุดอังคารและวันพุธ
อืม
ชอบดูนะตอนเขาไปดูวันจันทร์เหมือนกันเขาชอบดูวันจันทร์ในร้านนี้ไม่ค่อย
จำไว้นะคะอย่ามาอังคารและพุธนะจะ
อืม
วันจันทร์นะ
เสียใจค่ะ ขนมหวานป้านิ่มนะคะ วัดพระธาตุช่อแฮเป็นปูชนียสถานศักดิ์สิทธิ์ คู่บ้านคู่เมืองแพร่มาแต่โบราณนะคะ โดยมีประวัติเล่าว่าสร้างขึ้นสมัยสุโขทัย และเป็นวัดพระธาตุประจำปีเกิดของผู้ที่เกิดปีขาล มีงานนมัสการพระธาตุเดือนสี่ของทุกปี บุคคลใดที่มาเที่ยวจังหวัดแพร่แล้วจะต้องมานมัสการพระธาตุช่อแฮ เพื่อเป็นสิริมงคลกับตัวเอง พระธาตุช่อแฮ อยู่ห่างจากตัวเมืองแพร่ เก้า กิโลเมตร
เหนื่อยไหมครับ
อยู่ในเขตเทศบาลช่อแฮ หลวงพ่อช่อแฮ เป็นพระประธานประดิษฐานในพระอุโบสถ ศิลปะล้านนาเชียงแสนสุโขทัย สร้างขึ้นหลังจากสร้างองค์พระธาตุช่อแฮแล้ว มีอายุหลายร้อยปี องค์พระธาตุช่อแฮ เป็นเจดีย์ศิลปะเชียงแสน แบบแปดเหลี่ยมย่อ วัดพระธาตุช่อแฮ เปิดให้เข้าไปสักการะตั้งแต่ หกโมงเช้าจนถึง หกโมงเย็นนะคะ แนะนำเลยนะคะว่าถ้าเรามาตอน หกโมงเช้าคนน้อยมากเลยค่ะ และอากาศไม่ร้อนด้วย การขึ้นบันไดไปไหว้พระธาตุนะคะ จะมีบันไดแยกทางขึ้นทางลงนะคะ ดูดีๆเนาะ ทางขึ้นอย่าไปลง และทางลงอย่าไปขึ้นนะคะ บันไดทางลงพระธาตุช่อแฮนะคะ ถ้าเรามองลงตรงไปเราจะเห็นถนนที่เข้าสู่พระธาตุช่อแฮสวยงามมากค่ะ ขากลับนะคะ อู่อ้วนชวนเที่ยว เอ่อ ระหว่างทางที่เราเดินทางกลับกรุงเทพ เราแวะร้านกาแฟที่สี่แยกน้ำอ่างอุตรดิตถ์ค่ะ ที่ร้านนี้จำหน่ายทั้งอาหารและกาแฟนะคะ กาแฟอร่อยมากเลยค่ะ แนะนำนะคะ
เช้าเช้าฟาดฟักหัดเย็นฟาด
มันคืออะไรอะจ๊ะ กาแฟส้มสีทอง
อ่ะสรุปทริปที่ไปเที่ยวน่านผาชูหน่อยสิ
วันนี้เราเดินทางเที่ยวเที่ยวทริปน่านผาชู ตั้งแต่วันที่เราเดินทางก็วันที่หกเนาะอ้วนนะ วันที่หกวันนี้เราเดินทางกลับกันแล้วนะคะ เมื่อคืนนะคะ คืนวันที่ ที่แปดเราก็พักที่ในเมืองแพร่ เช้านี้เราก็เดินทางออกจากแพร่แล้วก็มาไหว้พระ ที่วัดพระธาตุช่อแฮระหว่างการเดินทางกลับอะค่ะ ผ่านตรงแยกน้ำอ่างของที่เลยอุตรดิตถ์มานิดนึง เราก็แวะชิมกาแฟ ที่ร้านกาแฟบ้านไร่บรรยากาศสวยค่ะ กาแฟก็อร่อย ร้านสะอาดสะอ้านนะคะ ป้องกันโควิดเต็มที่เลยค่ะ เชิญเชิญนะคะ